สำนักงานเทศบาลเมืองนนทบุรีนะครับ เนื่องด้วยเมื่อวันที่ 11 มีนา 2565 เวลา ประมาณ 10.30 น.แซมสาแมท ได้เดินทางขอยื่น สัญชาติและยื่นขอบัตรหมายเลข0ผู้ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ที่เทศบาลนนทบุรีนั้น ทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันศปปส.ขอคัดค้านการยื่น ขอสัญชาติดังกล่าวของนายแซมสาแมท เนื่องจากบุคคลผู้นี้เป็นอันตรายต่อราชอาณาจักรไทย เพราะบุคคลดังกล่าวได้เข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มต่างๆที่อ้าง เรียกร้องการเมือง แต่ แท้จริงแล้ว มีแนวคิดล้มล้างการปกครอง ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อีกทั้งบุคคลดังกล่าวยังเป็นจำเลยที่พนักงานอัยการ ได้ยื่นฟ้องในวันที่ 16 เมษายน 2565 ในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 215 มาตรา 216 ร่วมกันต่อสู้หรือขัดขืนเจ้าพนักงานฝ่าฝืนพรก เฉิน และเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายด้วยเหตุผลดังกล่าวมาข้างต้นทั้งหมด น่าจะยืนยันได้ ว่านายแซม สาแมทเป็นบุคคลอันตรายกับราชอาณาจักรไทย อีกทั้งยังเป็นบุคคลอันตรายต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วย จึงไม่มีเหตุอันควรที่บุคคลดังกล่าวจะได้รับสัญชาติไทย อีกทั้งยังสมควรที่จะถูกผลักดันออก จากราชอาณาจักรไทยเสียด้วยซ้ำ ทางผู้ร้องอ้างอิงพรบสัญชาติ 2508 และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 7 ทวิ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2553 เพื่อให้ทางปลัด เทศบาลนนทบุรีได้รับพิจารณาตามคำคัดค้านต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบครับ ก็เลยไม่ได้เจอกับทาง คุณไบร์ท เห็นบอกว่า
เมื่อวานคุณได้ดูไลฟ์เข้ามาคุณไบรท์เขาบอกเขาอยากเจอคุณมากเลยอะ
อ๋อครับก็ ไม่เป็นไรครับไบร์ทเดี๋ยวเราได้ไปเจอบนศาลนะครับเพราะว่าผมมีคดีที่ฟ้อง แจ้งความไบร์ทไว้ที่สน.พหลโยธิน นะครับมาตรา 112ครับให้สัมภาษณ์ หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเราไปเจอบนศาลเลยไม่ต้องคิดถึงผม
จะลงไม่ได้กลัวเขาใช่ไหม
ไม่ได้กลัวผมจะกลัวไหมอ่ะ
เออเขาบอกว่าคุณเมื่อวานไม่มาคุณกลัวเขา
เราไม่อยากจะให้เกิดมีการปะทะเกิดขึ้นมากกว่านะครับไม่ใช่ว่า
แล้วเราก็ติดธุระด้วย
แล้วเราก็ติดธุระจริงๆอ่ะ ประเทศไทยไม่ได้การขับเคลื่อนด้วยการด่าทอนะครับ หรือว่าการตีกันเราต้องขับเคลื่อนด้วย กฎหมายบ้านเมือง ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจนะครับ ไม่ใช่ว่ามาตีกันแล้วจะขับเคลื่อนประเทศไทยไปได้นะครับ